อ่ะโอเคเอาใหม่นะครับอ่ะหน่วยที่1นะครับเรามาเรียนรู้นะครับวิชาการสนทนาภาษาจีนสำหรับการทำงานก่อนเราดัดแปลงมาจากภาษาจีนธุรกิจเนาะเพราะว่าคำว่าภาษาจีนธุรกิจเนี่ยมันลึกซึ้งกว่านะครับเราเลยเอาสิ่งที่มันง่ายกว่าเนี่ยมาให้นักเรียนเรียนเพราะเราเรียนกันอยู่แค่5ครั้งด้วยกันเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาสิ่งที่มันง่ายกว่ามานะครับเป็นสิ่งทั่วไปนะครับทั่วไปในสิ่งที่เนื้อหาที่เราจะเรียนเนี่ยให้นักเรียนเปิดในหน้าสารบัญเนาะในหน้าสารบัญเนี่ยนักเรียนเปิดมานักเรียนจะเจอหน่วยที่1นะครับหน่วยที่1จะเป็นเรื่องของภาษาจีนง่ายนิดเดียวนะครับง่ายนิดเดียวง่ายนิดเดียวจริงไหมไม่รู้นะครับ หรือยากเยอะเลยไม่รู้เหมือนกันซึ่งภาษาจีนเนี่ยเราจะมาอะไรครับพูดถึงนะครับในเรื่องของพินอินก่อนพินอินหรือที่ภาษาไทยเราเรียกว่าสันทอักษรจีนนะครับสันทอักษรจีนเนาะ ถัดไปนะครับเป็น บทที่2นะครับบทที่2อาจารย์จะสอนในเรื่องของนะครับจำลองว่าให้นักเรียนจำลองว่านักเรียนเป็นนักเรียนใหม่นั่นเองครับนักเรียนเป็นนักเรียนใหม่แล้วนะครับเป็น พนักงานใหม่นะครับแล้วกำลังเข้าไปในบริษัทของคนจีนแล้วเราก็จะแนะนำตัวภาษาจีนอย่างไรนั่นเองครับ เราอยู่แผนกไหนเราจะพูดว่ายังไงอย่างนี้ครับก็จะเป็นชื่อแผนกนะครับแล้วก็บอกชื่อบอกอายุบอกอะไรเราสามารถบอกได้นะครับก็อาจจะได้เอาไปใช้ในตอนที่นักเรียนไปทำงานนั่นเองนะครับเสร็จต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นบทที่3นะครับเหมาเฟิงกังกังเกยหนี่ตา กัวเตี้ยนหัวนะครับแปลว่าอะไรครับก็คือเหมาเฟิงเนี่ยคือชื่อคนนะครับเนาะกำลังโทรหาคุณนะครับแปลว่าอะไรครับเพิ่งจะโทรหาคุณมาก็คือเป็นเหมือนว่าเป็นการรับโทรศัพท์นั่นเองเราจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการรับโทรศัพท์การคุยโทรศัพท์เนาะว่า เวลาเราถ้าเป็นภาษาไทยเนาะ ฮัลโหล แต่ถ้าเป็นภาษาจีนนะครับเนาะถ้าใครเคยเรียนดูหนังจีนเนี่ยเขาจะออกเสียงว่าอะไรเขาออกเสียงว่าเวยอย่างเงี้ย นะครับก็จะเป็นวิธีการรับโทรศัพท์นะครับคุยโทรศัพท์แล้วหรือไม่ก็อาจจะเป็นการที่เขาโทรมาแล้วคนคนนั้นไม่ได้อยู่ณที่แห่งนั้นฝากเบอร์ทิ้งไว้อย่างเงี้ยเราจะทำยังไงนะครับถัดไปนะครับเป็นหน่วยที่4ครับพวกเราเจอกันที่ห้องทำงานชั้น2เถอะนะครับอันเนี้ยจะเป็นเรื่องของการนัดเจอกันกี่โมงที่ไหนอย่างไรนะครับอันนี้เป็น เรื่องของ การนัดเจอนะครับก็คือที่สถานการณ์ที่เป็นสถานที่ไหนนะครับเวลาไหนนั่นเองครับเป็นการนัดเจอกันนะครับต่อไปบทที่5นะครับจะเป็นเรื่องของคุณต้องการสมัครตำแหน่งอะไรนั่นเองครับคุณต้องการตำแหน่งอะไรตรงนี้นะครับเนาะก็จะเป็นเรื่องของการ apply ก็คือการประยุกต์ใช้เอาอะไรครับเอาเรซูเม่นะครับอาจารย์จะสอนนักเรียนในการเขียนเรซูเม่ภาษาจีนนะครับเนาะถ้ามีเวลาพออาจารย์จะทำเป็นการสัมภาษณ์นะครับโดยใช้ตามเรซูเม่ที่เป็นภาษาจีนอันนี้คือที่วางแผนไว้นะครับเนาะแต่ด้วยความที่ตอนนี้หลักสูตรเรามีเรียนกันอยู่แค่5ครั้งด้วยกันเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการนะครับเนาะอาจจะเนื้อหาอาจจะไม่ได้เยอะขึ้นหรือไม่ได้เยอะเนาะเนื้อหาอาจจะต้องมีการย่อลงนะครับเพราะฉะนั้นฝากนักเรียนนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยลองดูนะครับลองดูเนาะลองดูส่วนบทที่6กับบทที่7เนี่ย ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าเวลามันเหลือไหมถ้าเวลามันเหลือก็จะสอนไปเรื่องของการไปสัมภาษณ์สมมติว่านักเรียนเรียนจบแล้วเอาเรซูเม่เนี่ยไปสัมภาษณ์แล้วก็ พอไปอยู่ในบริษัทเนี่ยนักเรียนต้องบทที่7ก็จะเป็นเรื่องของให้ช่วยอะไรไหมทำงานอะไรอะไรเงี้ยในการทำงานอันนี้ก็คือเป็นหลักสูตรนะครับของภาษาจีนเพื่อการทำงานนั่นเองนะครับการสนทนาภาษาจีนเพื่อการทำงานเนาะ อันนี้นะครับเนาะพูดมาตั้งนานนะครับพูดมาตั้งนานลืมไปเลยนะครับลืมแนะนำตัวนะครับลืมแนะนำตัวนะครับเนาะ ไม่รู้ว่าได้ไหมมานะครับอาจารย์นะครับอาจารย์ชื่อนายคำคูณนะครับโรจนาวันนะครับตำแหน่งครูครับแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์นะครับวงเล็บภาษาจีนนะครับที่จริงไม่ต้องวงเล็บก็ได้เพราะว่าเป็นครูสอนภาษาจีนคนเดียวในเทคนิคสมุทรปราการตรงนี้นะครับเนาะ โอเคนะครับก็อันนี้เป็นชื่อเนาะแล้วก็ถ้าจะเรียกชื่อเล่นก็คือข้าวปั้นเนาะเราซื้อข้าวปั้นก็ได้นะครับเนาะ โอเคถัดมานะครับเป็นประวัติการศึกษานะครับจบการศึกษาตอนนี้จบแล้วนะครับปีป.ตรีจาก มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับเนาะแก้ข่าวนิดนึงแม่ฟ้าหลวงอยู่เชียงรายนะครับไม่ได้เชียงใหม่และไม่ใช่พะเยานะครับเนาะหลายคนเข้าใจผิดนะครับและตอนนี้นะครับได้รับทุนไปศึกษาต่อนะครับตอนนี้อยู่ที่2อันก็คือเป็นเขาเรียกว่าทวิวุฒิก็คือได้ปริญญา2ใบก็คือเป็นทั้งจากจีนและก็จากไทยนั่นเองครับเรียนที่ไทยก็คือเป็นศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตการสอนภาษาจีนนะครับจากม.เกิกแล้วก็ไปเดี๋ยวปิดเทอมนะครับก็จะไปเรียนที่ประเทศจีนนะครับศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับที่ม.ปักกิ่งนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นประวัติการศึกษาคร่าวๆนะครับอันนี้เรียนมาได้1ปีละจะครบ1ปีสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรียนอีก1เทอมนะครับเรียนอีก1ปีก็จะจบนะครับ สาธุขอให้จบเถอะนะครับนะ ต่อไปนะครับเป็นประวัติการทำงานนะครับ ประวัติการทำงานของอาจารย์นะครับ อาจารย์ทำงานมานะครับ ทั้งหมดนะตั้งแต่จบมาก็ปี 63 เนาะ ทำงานมาที่แรกก็คือเทคนิคบุรีรัมย์บ้านอยู่บุรีรัมย์นะครับเป็นคนอีสานเด้อ นะครับนะ นะครับ เสร็จแล้วนะทำงานมาปี 63 เนาะ เสร็จแล้วทำงานมาตั้งแต่1 พฤษภาพอเสร็จแล้วก็มาทำงานเป็นบรรจุเป็นข้าราชการเนาะที่ชัยภูมิก่อนที่แรกนะครับ เป็นโรงเรียนชื่อโรงเรียนซับใหญ่นะครับเนาะ ถัดมานะครับก็ย้ายมาโรงเรียน ย้ายมาที่ตำแหน่งมาที่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการตอนปี 65 นั่นเองนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ได้เป็นนี่เป็นตำแหน่งเก่าไฟเก่านะครับ ตอนนี้ก็ปรับวันที่ก็คือเป็นตอนเนี้ยวันเนี้ยก็คือทำงานมาที่เนี้ย ได้เป็นครู คือตรงเนี้ยเป็นตำแหน่งครูผู้ช่วยเนาะครูเขาจะมีเป็นตำแหน่งเป็นครูครูก็คือเป็นเหมือน ทำงาน 2 ปีแล้วจะได้เป็นครูเฉยๆเนี่ยเป็นแค่ครูผู้ช่วยจะได้เป็นครูนะครับ ได้รับตำแหน่งเป็นครูนะครับ ตอนปี67นะตุลา67 ก็นับต่อมาเรื่อยๆ ก็ทำงานตัวเนี้ยเกือบได้มา 3 ปีละนะครับเนาะอันนี้ก็พวกเด็กๆนะครับที่เคยสอนนะครับเนาะ ถัดมา เป็นในเรื่องของการเก็บคะแนนของเราก็ยังต้องยืนพื้นการเก็บคะแนนที่เป็น เขาเรียกว่า ลักษณะของการเก็บคะแนนนักเรียนคงคุ้นเคยนะครับ ถ้านักเรียนมาจากสายปวช ปวสเนาะ ตรงนี้นะครับก็เป็นคะแนนเก็บอาจารย์จะเก็บคะแนนจากในหนังสือเนี่ย 30% ตรงนี้เนาะ 30% นะครับ ส่วนคะแนนจิตวิสัยอาจารย์จะเก็บจากการมาเรียนของนักเรียนนั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนมาเรียนตรงเวลาอะไรเงี้ยนะครับ มาเรียนไม่สายอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะให้คะแนนเก็บจิตวิสัยเนี่ยเต็ม 20 นะครับ แล้วก็สอบกลางภาคนะครับเนาะก็จะกลายเป็น 20 แล้วก็สอบปลายภาค 30 นั่นเองรวมเป็น 100 คะแนนนะครับ 100 คะแนน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากให้ถ้าสมมติว่านักเรียนรู้สึกแล้วว่าภาษาจีนเนี่ยมันน่าจะยากนะครับเนาะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยทำในส่วนนี้นะครับ30 กับ 20 เนี่ยให้มันดี อย่างน้อยตรงเนี้ยบวกกันมันจะกลายเป็น 50 ละยังไงนักเรียนก็ผ่านนั่นเอง แต่ถ้าสมมุติว่านักเรียนเนี่ย รู้สึกว่าเอ้ยขาดที่จริงมันก็ขาดได้ไม่เยอะเนาะ <laughs> เพราะเราเรียนรวมกัน 5 ครั้งนะครับถ้าเราขาดไปไอตัวจิตวิสัยเนี่ยมันอาจจะลดลงมาเยอะๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคะแนนนะครับสอบนะครับกลางภาคกับปลายภาคเราก็ต้องไปเก็บตรงนี้อีก 50 คะแนนเอานะครับ เพื่อที่จะให้ม มันผ่านนะครับเนาะ1ให้ได้50เนาะแต่จริงๆแล้วนะครับเนาะจากสถิติในการสอนพวกที่เป็นนักเรียนปวสมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนที่ค่อนข้างที่จะมีความรับผิดชอบนะครับก็คือจะเป็น3ขึ้นไป4ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับเพราะเขารู้ว่าเหมือนเขาทำงานไปเขาเรียนไปเนี่ยหรือบางคนบางอย่างพวกเราทำงานเต็มอัตราใช่ไหมเต็มแต่ถ้าสมมติว่าเหมือนถ้าสอนในเวลาเขาจะเป็นเหมือนทำงานพาร์ทไทม์แล้วเขาก็มาเรียนแต่คือกลายเป็นว่า เขาก็จะมีความคิดประมาณหนึ่งไม่ใช่เหมือนนักเรียนปวชที่เหมือนบางทีเขายังคิดไม่ได้ว่าความรู้ที่เขาเรียนไปเนี่ยอาจจะไปใช้ต่อยอดทำอะไรนั่นเองอย่างอาจารย์ยกตัวอย่างใกล้ตัวเนาะ อย่างเช่น จะมีนักเรียนมีเล่าก่อนก็คือภาคเรียนนี้แหละเพิ่งไปเจอนักเรียนนะครับทำงานอยู่เซเว่นนะครับเนาะ นักเรียนเขาทำงานอยู่เซเว่นเป็นแผนกบัญชีครับแต่เหมือนว่าช่วงเนี้ยนักเรียนต้องสังเกตว่าคนจีนนะครับเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยโดยเฉพาะโซนบางปูค่อนข้างเยอะนะครับเนาะ อย่างบริษัทรถที่ข้างๆเซเว่นตรงนี้นะครับลีดาร่าเนาะ นะครับเป็นบริษัทของคนจีน เลยสัญชาติจีนเลยนะครับเนาะผู้บริหารก็เป็นคนจีนที่รู้เพราะอะไรเพื่อทำงานอยู่ข้างๆนะครับเนาะเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราได้เป็น ได้ภาษาจีนเนี่ยเราก็จะได้ รายได้เพิ่มขึ้นนะครับอย่างอาจารย์เป็นครู เฉยๆเนาะทำงานมา5ปีนะครับเงินเดือนยังไม่ถึงเพิ่งจะแตะ 20,000 ก็ปีนี้แหละครับ <laughs> แต่ มันได้เงินเดือน 50,000 อย่างเงี้ย มันมากกว่าเราเท่าดึงแล้วก็มากไปอีกนะครับประมาณ2เท่าเท่าครึ่งอะไรเงี้ย มันเลยทำให้นะครับอาจารย์รู้สึกว่าถ้าเราได้ภาษาเนี่ยแล้วเราไปอยู่ในองค์การที่เป็นอุตสาหกรรมหรือเอกชนหรืออะไรต่างๆเนาะเราจะเหมือน ตัว เรื่องของภาษาจีนเนี่ยจะเป็นโอกาสนะครับที่สามารถช่วยให้นักเรียนเนี่ยมีโอกาสมากกว่าคนอื่นเขาเอาชนะคนอื่นเขาได้เยอะถ้าสมมติว่านักเรียนเรียนจบนักเรียนไปสมัครงานเขาก็จะมองนักเรียนมากกว่าเพราะว่านักเรียนสามารถพูดภาษาจีนได้นั่นเองนะครับเนาะ ส่วนอันนี้เราไม่ต้องพูดแล้วแหละเพราะเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นบทเนาะบทที่1เดี๋ยวนะ อันนี้ก็จะเป็น บทที่1เนาะก็คือเป็น ภาษาจีนง่ายนิดเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามตอนหน้านะครับว่าภาษาจีนง่ายนิดเดียวง่ายจริงไหมนะครับเนาะเดี๋ยวขอกด pause วิดีโอแป๊บนึง ลืมไป